อีกแล้วทำไมถึงเป็นแบบนี้ทุกครั้งเลย ฉันหนีออกจากที่นี่ไม่ได้จริงๆใช่ไหม ทำไมต้องเจอเรื่องแบบนี้อยู่เรื่อย เฮ้ยไอคิริยะ แกหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะเว้ย เป็นหนี้ก็ต้องจ่ายสิวะ ถ้าหากแกยังไม่ยอมคืนเงินมา พวกเราไม่จบกันง่ายๆแน่ ถ้าหากจับได้แกตายแน่ หยุดเดี๋ยวนี้นะเว้ย บ้าจริง พวกมันตามมาแล้วน่ะ เป็นหนี้ก็ต้องจ่าย แต่เงินไม่มีจะให้ทำยังไงวะ ทำไมต้องโดนไล่ตามแบบนี้ตลอดเวลา ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนแล้วเนี่ย ตรงนั้นใครวะน่ะ เวลาแบบนี้ไม่น่ามีใครมานั่งอยู่นี่ เจ้ากำลังหนีจากใครอยู่ล่ะ ก็แค่พวกเจ้าหนี้นะครับ ไม่มีอะไรหรอก และมันก็ไม่ใช่เรื่องของคุณด้วย ชีวิตของเจ้าดูเหมือนจะตกต่ำ ข้าสามารถให้สิ่งที่เจ้าต้องการได้ หากเจ้าต้องการ คุณกำลังหมายถึงอะไรน่ะ สิ่งนี้มันไม่ใช่แค่เครื่องบอกเวลา แต่มันจะให้ความสามารถแก่เจ้า ซึ่งจะเอาไปใช้อะไร ก็อยู่ที่ตัวเจ้าเลย เออมันคืออะไรครับเนี่ย เจ้ารู้หรือไม่ การหยุดเวลามันไม่ใช่การยืดหยุ่นกับเวลา แต่มันคือการแลกเปลี่ยน ถ้านี่คือการหยุดเวลา งั้นฉันอาจทำบางสิ่งบางอย่างกับมันได้ หรือเปล่านะ สิ่งที่เจ้ามี ควรคิดให้ดีก่อนที่จะใช้งาน ทุกสิ่งย่อมมีราคา ถ้าเจ้าต้องการใช้มัน งั้นเจ้าก็ต้องมีบางสิ่งบางอย่างในการแลกเปลี่ยน เป็นของที่มีค่า แลกเปลี่ยนอะไรนะ ผมงง มันหมายถึงอะไรกันแน่ เจ้าจะรู้เองในเวลาที่เจ้าจะต้องใช้มัน เวลาของข้าหมดลงแล้ว เราควรจะทำยังไงดีล่ะ ยังไงมันก็ต้องมีราคาที่เราจะต้องจ่าย แล้วสิ่งนั้นมันคืออะไรกันแน่ ทำไมผู้ชายคนนั้นถึงยอมให้นาฬิกานี้กับเราล่ะ หรือว่ามีบางอย่างที่มันแอบแฝงอยู่ แต่ว่าช่างมันเถอะนะ ไหนๆเราก็ได้มาแล้วนะ ขอทดลองใช้ดูก่อนเลยก็แล้วกัน เหมือนกับเมื่อกี้ เอานาฬิกาขึ้นมาแล้วหมุนดูสักเล็กน้อย โอเค มันหยุดแบบเมื่อกี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ว่าเท่านี้มันยังไม่เพียงพอ เราจะต้องทดสอบให้มากกว่านั้น เพราะเรายังไม่รู้เลยว่าหากเราหยุดเวลาและเราจะสามารถทำอะไรได้บ้าง งั้นขอลองอีกแบบแล้วกันนะ เลื่อนเวลาอีกสักเล็กน้อย แล้วก็เอากระเป๋าเงินขึ้นมา อุ๊ย อะไร ทำไมมันเริ่มปวดในร่างกาย นี่แค่คิดเองนะ แต่ยังไม่ได้ลงมือเลยอะ ดังนั้นหมายความว่าหากเราต้องการเงินในการแลกเปลี่ยนอายุของตัวเองมันก็สามารถทำได้ แต่เราอาจจะสูญเสียพลังชีวิตหรืออายุขัยของเราประมาณนั้นหรือเปล่า หากฉันไม่ผิดพลาดแล้วก็นะ ดังนั้นหมายความว่าหากเราจะแลกเปลี่ยนอะไร เราก็ต้องมีบางสิ่งบางอย่างตอบแทนไปด้วย คำนี้สินะที่เขาต้องการจะบ่งบอกเรา แต่มันจะเป็นยังไงล่ะ หากเราไม่ได้ใช้ร่างกายของตัวเอง แต่เป็นอายุขัยของคนอื่นแทน ค่อยน่าสนใจแล้วสิ เอาล่ะ เรามาสรุปอีกหนึ่งที หากเราต้องการที่จะแลกเวลา เราอาจจะต้องสูญเสียบางสิ่งบางอย่าง แต่ถ้าหากเราเอาอายุขัยของคนอื่นมา อาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเราก็ได้ หรืออาจจะมีก็ได้ น่าทดสอบจังเลยแฮะ งั้นต้องหาข้อมูลข่าวสารสักเล็กน้อยแล้วล่ะ แต่ก่อนหน้านั้นหาของกินก่อนดีกว่า วันนี้เหนื่อยมาทั้งวันละ หลังจากที่ได้ทดสอบ รู้สึกยังไงบ้างล่ะ เอ้ย ทำไมคุณถึงอยู่ที่นี่ล่ะ แล้วคุณรู้ได้ไงว่าผมกำลังจะเดินมาซื้อของกิน ที่ถามมาเมื่อกี้มันก็ใช่นั่นแหละครับ ตอนนี้ผมเริ่มรู้แล้วล่ะว่านาฬิกานี้มันสามารถทำอะไรได้บ้าง แต่ที่ผมอยากรู้มากที่สุดเลยน่ะ หากผมทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ผมจะสูญเสียอะไรบ้างล่ะ ทุกสิ่งย่อมมีราคา เมื่อเจ้าหยุดเวลาเจ้าก็ต้องดึงเวลาของตัวเองออกไป เพื่อลงมือกับสิ่งที่เจ้าต้องการที่จะทำ นั่นเป็นสิ่งที่เจ้าจะต้องเรียนรู้ในเส้นทางของตนเอง แล้วถ้าหากผมใช้สิ่งนี้เพื่อคนอื่น ผมจะมีผลเสียอะไรบ้าง การให้เวลาแก่ผู้อื่น อาจสูญเสียบางสิ่งบางอย่างที่มันสำคัญมากกว่านั้นก็ได้ ลองคิดให้ดีก่อนที่จะใช้งาน ข้าจบเรื่องกับเจ้าละ เฮ้ย จะไปแบบนี้กันง่ายๆเลยเหรอ บางทีเราอาจใช้สิ่งนี้เพื่อทำให้คนที่อยู่รอบข้างมีชีวิตดีขึ้นก็ได้ แต่เราจะสูญเสียอะไรบ้างล่ะ เรายังไม่รู้เลยอ่ะ จากนี้จะเป็นยังไงต่อกันนะ นายฮาคุโอะ ทานากะ มหาเศรษฐี เจ้าของบริษัทท่องเที่ยวรายใหญ่ ขณะนี้กำลังอยู่ในสภาวะโคม่า และแพทย์ระบุไว้ว่าเขาอาจจะไม่รอดในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ลูกสาวพยายามที่จะช่วยเหลืออย่างเต็มที่ แต่ณขณะนี้ยังหมดหนทาง อย่างนั้นนี่เอง เศรษฐีบ้านร่ำรวยกำลังที่จะตาย และพลังที่เรามีก็สามารถช่วยเหลือเขาได้ซะด้วยสิ งั้นจะต้องคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ซะหน่อยแล้วล่ะ ให้ตายเถอะการติดต่อกับคนรวยมันคงไม่ง่าย เพราะว่าพวกเขาจะต้องมีปัญหาเรื่องเวลาในการใช้ชีวิต จะคุยยังไงดีล่ะสำหรับการแลกเปลี่ยน หากพูดไปตามตรงก็คงไม่เชื่อซะด้วย ขอโทษด้วยนะครับ ยังไงผมอยากเข้าไปด้านในเพื่อดูอาการครับ ขอโทษด้วยนะครับ ตอนนี้นายท่านไม่สามารถรับแขกได้ รบกวนกลับไปก่อนครับ เนื่องจากผมมีข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์ของนายท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และผมก็รู้จักคนที่สามารถช่วยเหลือท่านได้ด้วยครับ ถ้าหากเขาต้องการที่จะมีชีวิตรอดอยู่ต่อ คุณเป็นใคร ทำไมถึงกล้าพูดจาแบบนั้น ก็นี่ไง ผมเห็นข่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เกี่ยวกับนายท่านของบ้านคุณนะ ถ้าอย่างนั้นรบกวนไปพบกับท่านคาโอริก่อนแล้วกันครับ
นี่คุณกำลังต้องการจะบอกว่าคุณสามารถช่วยเหลือพ่อของฉันได้อย่างนั้นเหรอ
เหตุผลที่ผมมาที่นี่เพราะผมอยากช่วยชีวิตแค่นั้นเลยครับ
อะไรนะ เมื่อกี้คุณพูดจริงๆเหรอว่าคุณสามารถช่วยเหลือพ่อได้
ครับ ผมรู้แล้วว่าคุณทานากะกำลังที่จะตาย แต่ผมก็มาเสนอวิธีที่ผมอาจจะสามารถช่วยเหลือท่านได้
อย่าล้อเล่นได้ไหม เพราะว่านี่มันเกี่ยวกับความเป็นและความตาย
ผมพูดไปมันอาจจะเป็นเรื่องเพ้อเจ้อและมันน่าประหลาดเป็นอย่างยิ่ง แต่ผมสามารถดึงเวลาของคนอื่นเพื่อแลกเปลี่ยนกับสิ่งที่มีค่าได้ครับ หากคุณต้องการที่จะให้เวลากับพ่อของคุณเพิ่ม ผมสามารถให้ได้
แต่คุณสามารถทำได้จริงๆใช่ไหม การแลกเปลี่ยนชีวิต
ใช่แล้วครับ แต่การแลกเปลี่ยนมันไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะคุณจะต้องตัดสินใจด้วยว่าอะไรที่มันสำคัญมากที่สุด
เอาสิ ในเมื่อยังไงทางเราก็ไม่มีทางเลือกอยู่แล้ว ฉันย่อมไม่มีปัญหาหรอก
จากนี้ผมจะทำการเพิ่มเวลาให้กับนายท่านทานากะนะครับ ยังไงก็รบกวนช่วยออกไปก่อนครับ คุณช่วยชีวิตผมเอาไว้ คุณ เวลามันมีค่าอย่างมากนะครับ ยังไงคุณก็รบกวนใช้อย่างระมัดระวังด้วยล่ะ ชีวิต เวลา ทุกอย่างย่อมมีราคาของมัน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าคิดถูกหรือว่าคิดผิดกันแน่ แต่ก็ได้ลงมือไปแล้วล่ะ